สำหรับการสร้างงานที่เป็นแถบคาดนะครับ เพื่อให้งาน ad ของเราดูโดดเด่น และดึงดูดผู้เข้ามาเยี่ยมชมตัววิดีโอของเราง่ายมากโดยใช้โปรแกรมฟรีนะครับ โปรแกรมฟรีนั้นเรียกว่าโปรแกรม Canva เรามาเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าไปที่ตัวเว็บของ Canva ก่อนนะครับ www.canva.com นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ หน้าต่างแรกเราจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นหน้าหลัก เราต้องเลือก template หรือแม่แบบนะครับ เราต้องเลือกที่ใช้กับงานแพลตฟอร์มหลากหลายก็คือ Instagram Post นะครับ ที่เป็น 1080 x 1080 พอเราเข้าไปแล้วนะครับ หน้าต่างแรกจะเป็นหน้า template ที่เป็น Blank Form นะครับ พื้นสีขาวนะครับ เราก็จะออกแบบตัวแถบคาดนะครับ ให้สอดคล้องกับวิดีโอของเรา ก่อนอื่นเลยเราไปดึงวิดีโอของเรามาก่อนนะครับ วิดีโอเราสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ ที่เราจะโปรโมตตัวนี้นะครับ ตัวคำ5คำเนี่ยที่คนรุ่นใหม่ต้องการได้ยิน แต่เราต้องการสร้างแถบคาดข้างบนนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับงานวิดีโอของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ ตัวพื้นหลังเนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในธีมนี้ต้องการเป็นสีชมพูนะครับ เราก็เลือกธีมให้มันเข้ากับพื้นหลังเรานะครับ เสร็จแล้วแถบคาดนะครับ เราจะสร้างขึ้นมาด้วยคำเราไป search ก่อนนะครับที่ตัวองค์ประกอบ แล้วก็เลือกแถบคาดที่เราใช้งานนะครับ เราเลือกอันนี้ที่เป็นแถบคาดสีขาว เสร็จแล้วคำนะครับที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะพิมพ์นะครับข้อความ เราจะเลือกข้อความอะไรก็ได้นะครับ ที่มีเป็นเทมเพลตมาตรฐาน หรือเราจะทำเองก็ได้นะครับผมเลือกทำเอง ตรงนี้นะครับเราก็จะพิมพ์ข้อความของเรานะครับ ให้อยู่ในแถบนี้นะครับ นะครับ รู้ไหมคนรุ่นใหม่ ตัวนี้ ต้องการให้มันโดดเด่นตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตรงพื้นข้างหลังนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนลูกเล่นนะครับ เราสามารถไปใช้ตัวลูกเล่นที่เราสร้างวิดีโอได้นะครับ ตอนนี้ผมสร้างไว้อยู่แล้ว ผมก็ไปดึงตัวพื้น template อื่นนะครับ มาเป็นลูกเล่นนะครับ ให้เรานะครับ เพื่อให้มัน match กับตัววิดีโอนะครับไปไว้ข้างหลัง เราจะให้มันใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้มันเล็กก็ได้นะครับ แล้วตัวแถบนี้เราสามารถลดให้มันไม่เข้มมากนะครับ เพื่อไม่บังตัว background ข้างหลัง ทีนี้เรามาลองดูซิว่าถ้าเราจะโชว์ภาพที่เราทำวิดีโอพร้อมกับตัวแถบคาดข้างล่างนะครับ เพื่อให้ดูว่างานของเราจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไร เราสามารถที่จะ run ดูได้นะครับ เมื่อเราพอใจเราก็โพสต์ลงไป ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ เราก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบของเราใหม่นะครับ เพื่อให้ดูอย่างที่เราต้องการนะครับเห็นได้ว่าการทำตัวแถบคาดนะครับ หัวเรื่องวิดีโอทำได้ง่าย โดยใช้โปรแกรมฟรีอย่างนี้นะครับ สุดท้ายหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ สามารถเขียนคำถามของคุณนะครับ ลงไปใต้โพสต์นี้นะครับ แล้วผมจะตอบกลับทันทีครับ